ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะช่วยแต่งตัวให้คุณนะครับ
ขอลุคไปเดทที่ทองหล่อครั้งแรกได้ไหมครับ
ได้เลยครับ รับรองว่าคู่เดทของคุณจะต้องจดจำไปตลอดชีวิตแน่นอนจะไปชุดนี้จริงเหรอครับ เหมือนเพิ่งกลับมาจากงานศพมากกว่าเลยนะ ลุคตอนนี้สีดำไปหมดดูหม่นหมอง น่าเศร้าไปนิดนึงครับ ผมแนะนำให้ลองใส่สูทหรือ blazer สีดำเพื่อความหรูหราและ luxury ให้เหมาะกับสถานที่และเป็นการให้เกียรติครับ
สูทเหรอครับ
โอ้โห แอบดูดีแล้วก็แอบลงตัวไปในเวลาเดียวกันเลยครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ยังเหลือลุคที่ต้องปรับอีกนิดหน่อยครับ ตอนนี้ลุคโดยรวมของคุณก็ดูดีแล้วนะครับ แต่ยังขาดสีสันนิดหน่อย ผมว่าการไปเดทครั้งแรก ลองเพิ่มสดใสหน่อยก็เข้าท่าครับ ลองติดเป็นกางเกงสีส้มตัวนั้นดูก็ได้นะครับ โอ้โห ดูดีมากๆเลยครับ แอบดูเป็น gentleman แต่ก็ยังดูมีความ friendly อยู่ด้วยครับ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ยังครับ ตอนนี้ลุคของคุณดูเบาข้างล่างไปหน่อย แต่ข้างบนดูหนักไปนิด ลองเปลี่ยนเป็นเสื้อลายสก๊อตแบบไม่มีแขนเสื้อดูไหมครับ จะได้ดู balance ทั้งบนทั้งล่างเลยครับ โอ้โห ดูสมดุลมากๆเลยครับ ทั้งท่อนบนและท่อนล่าง สีฟ้าจะทำให้ดูผ่อนคลาย ส่วนสีแดงก็แสดงถึงความกล้าหาญและความสดใสเลยครับ จริงๆ ลุควันนี้ก็โอเคแล้วนะครับ แต่ผมว่าถ้าเปลี่ยนเป็นกางเกงยีนส์ขาสั้นจะดูดีมากกว่านะครับ
กางเกงยีนเหรอครับ
โอ้โห หล่อมากๆเลยครับ แอบเหมือนตาอู่นิดๆเลยนะครับเนี่ย ลุคนี้ปังสุดๆไปเลย เสร็จแล้วครับ ลุควันนี้สำหรับการไปเดทที่ทองหล่อ โอ้โห แล้วก็อย่าลืมนะครับ ทองหล่อห้ามใส่รองเท้าแตะ แนะนำเป็นรองเท้าส้นสูงหรือรองเท้าหนังนะครับ
ส้นสูงเหรอ
ของแบบนี้ต้องใช้เวลาและประสบการณ์ครับ อย่าลืมกระเป๋าแมวนำโชคด้วยนะครับ ขอให้โชคดีกับการไปเดทนะครับ หวังว่าจะได้รับประสบการณ์ที่ดีและมีความสุขมาก